เมื่อหลายวันก่อนอาจารย์กาญจนาออกมาและเป็นข่าวก็คือรู้สึกไม่ใช่คำเมืองนอกเมืองนาคำภาษาไทย ก็มีการบัญญัติศัพท์ใหม่ๆเกิดขึ้นใช่ไหม อย่างอะไรนะ
ที่มีข่าวตอนนั้น
ต่อสายอะไร
ตอนนั้นก็คือว่าคืออันนี้ก็ต้องยอมรับว่าสังคมมันเปลี่ยนใช่ไหมฮะ
ครับ
เรามีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมันก็จำเป็นต้องมีคำใช้
ครับ อ่า
นะฮะอย่างเช่นอะไรมือถือ เดี๋ยวนี้นะฮะ
ครับ
โทรศัพท์ชนิดที่ จริงมันก็คือพกพาแล้วก็บอกว่าพกพามันรู้สึกไม่ค่อยเพราะหรือยังไงไม่ทราบเพราะไปนึกถึงอาวุธหรือยังไงพกพาอาวุธนะคะคนก็ไม่ใช้
ทีนี้พอพูดคำว่ามือถือเนี่ยทุกคนจะรู้ว่า
ก็ใช้มือถือ
คือโทรศัพท์
ทีนี้เข้าใจว่ามือถือคือโทรศัพท์ ใช่ไหมมันก็เป็น ศัพท์ใหม่ที่ยังไม่ใช่เรื่องเสียอะไรเพราะว่าเวลาที่เราเกิดคำขึ้นใช้เนี่ยถ้าคำนั้นเป็นที่เข้าใจกันทั่วไปมันก็รับได้ นะคะมันก็มีมือถือมันก็มีหูฟังมันก็มีอะไรก็ได้นะคะ
แล้วการรับได้เนี่ยก็จะ มี
ก็อยู่ที่สังคมโดยทั่วไปเนี่ย พูดแล้วเข้าใจกันดีไหมคือถ้ายังไม่เข้าใจนี่มันก็ต้องเปลี่ยนต้องอะไรไปฮะภาษามันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยฮะ
แล้วการรับได้เนี่ยดูตรงพจนานุกรมใช่ไหมฮะถ้าพจนานุกรมยอมรับคำเหล่านี้แสดงว่าใช้ได้แล้ว
ค่ะคือส่วนมากพจนานุกรมนี่จะเก็บคำที่ใช้ได้นานๆคือหมายความว่า
อืม
เข้าใจกันทั่วไปแล้วนะเป็นภาษาปกติแล้วนะ
อ่าค่ะ
คะมีถ้าอธิบายยังไงเนี่ยพจนานุกรมก็จะเก็บไว้
มีโอกาสไหมฮะที่พจนานุกรมจะเก็บคำว่าเหอเหอ
คริคริ
คลิ ครุคริ
คริคริ
ก็
เมื่อก่อนนี้มีคำว่าฮิฮิไหมฮะฮิฮิ
คงมี มีค่ะมี
มีใช่ไหม
คือนั้นประเภทคำเลียนเสียง
ก็เรียก
เล่นสิ
คำเลียนเสียง
คำเลียนเสียงต่างๆตุ๊บๆตับๆอะไรนะฮะกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กอะไรเยอะแยะ
แต่ตอนนี้คำเลียนเสียงของยุคนี้จะเป็นไปได้ไหมที่จะมีอย่างอะไรนะคลิคลิ
คริคริ
หุหุเนี่ย
คลิคลิ
งุงิ
งุงี้ก็ถ้าลงแปลไม่ออกเลย ใช่ไหมก็จะเก็บได้ยังไงมันต้องให้เก็บให้ได้ก่อน
แต่คุณกนกแปลออกค่ะอาจารย์เพราะคุณกนกใช้ใน Facebook ค่ะ
ไม่ผมว่า
หุหุแปลว่า
หุหุก็เหมือนกับว่าคล้ายๆกับ เย้ยๆอ่ะ
และคลิคลิ
คลิคลิก็ หัวเราะแบบแอบหัวเราะแอบหัวเราะเขาไม่ใช่ฮิฮิ ผมไปใช้ฮิฮิเนี่ยโอ้โหไม่มี
เชย
เชยถือว่าเชยใช่ไหมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าห่วงนิดหนึ่งนะคะห่วงนิดหนึ่งตรงที่ว่า
ใครรับมุกเลยอะ แต่อาจารย์เข้าใจผมใช่ไหมผมต้องเข้าพวก
ห่วงคุณกนกค่ะ
เข้าใจ
ผมต้องเข้าพวกกับเขานะอาจารย์เข้าใจผมนะ
เข้าใจคือในรุ่นเด็กๆรุ่นหนุ่มๆนะ
รุ่นเด็กๆนะ
ซึ่งพี่ไม่ใช่แล้วในนิยามนี้นะคะ
เด็ก
นิดนิดนึง
นี่
นิดนุง
ขอนิดนึง
ใช่ค่ะคือก็เป็น คือเด็กวัยรุ่นหรือเด็กกลุ่มไหนก็ตามเนี่ยเขาก็อยากมีภาษาเฉพาะของเขา นะคะนี่ภาษาเฉพาะแต่ก่อนเนี่ยมันก็กลุ่มเล็กๆนิดเดียวเดี๋ยวนี้เนี่ย
ใช่ครับ
ความที่มีอินเทอร์เน็ตมี Facebook มีอะไรเงี้ยนะคะ ไอ้ภาษากลุ่มเล็กๆเนี่ยมันก็ขยาย นะที่ขยายไปเนี่ย ถ้ามันเป็นภาษาที่เพราะ ที่ดีเนี่ยเพราะ มันก็สร้างสรรค์ให้วงการของภาษา
ครับ
ใช่ไหมคะแต่ทีนี้ถ้าเราใช้ภาษาซึ่งมันแปลกๆแล้วมันก็พิกลแล้วมันก็ไม่สร้างสรรค์อะไรเนี่ย มันก็ไม่น่าจะเผยแพร่เหมือนกัน
เอาในมุมมองเขาก็บอกสร้างสรรค์ ก็สร้างสรรค์โอ้นี่สร้างคำใหม่มาเพียบเลยไม่สร้างสรรค์ได้ยังไง
คุณกนกคะอย่าถามอาจารย์แรงค่ะ
<laughs> คือไม่ถึงไง
แรงมีสอเสือการันนะ
ใช่ใช่
เป็นงี้อีกเป็นงี้อีกแระอีกแระ
เป็นงี้
เนี่ย อันนี้คือภาษาและภาษาเขาเรียกภาษาเล่น
จะมีเลย ภาษาเล่นค่ะคือจริงๆ คืออย่าไปพะวงมากนักนะคะ
อ๋อ
แล้วมันจะผ่านไปไหมฮะอาจารย์
คือว่า มันผ่านไปคือถ้าเผื่อว่าใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันเกิดไม่สนใจแล้วมีอะไรใหม่แล้วอันนี้ก็ลืมมันก็หายไป ไม่เป็นปัญหา
อ๋อ
เขาจะไปบัญญัติใหม่ที่
อะไร ก็มีขึ้นใหม่
<laughs> มันไปมาก
เป็นไปตามยุคตามสมัย
ทีนี้ค่ะข้อเสียมันมีอยู่นิดเดียวถือว่าเวลานี้เนี่ย มันไม่ใช่เพียงแต่จะผ่านไปในกลุ่มเล็ก หนึ่งผ่านในกลุ่มใหญ่สอง ผ่านทางตัวเขียน นี่ตัวเขียนเนี่ยมันก็ทำให้ผู้รับภาษาเนี่ยรับทางสายตาด้วย
ครับ
รับทางหูด้วยสายตาด้วยมันก็จะเกิดความเคยชิน
จำไปแบบนั้น
นะคะที่ถ้าหากเป็นคำใหม่ไปเลย ก็ไม่เป็นไรก็เขียนไปตามแบบใหม่แต่ถ้าเอาคำเก่าคำใช้ปกติแล้วมาเขียนใหม่อย่างเช่นพี่เขียนพีแล้วก็มีไม้เอกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
นะคะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือ พอตอนไปทีหลังนานๆเข้าก็ชักเอ๊ะ
แล้วของเก่าเขียนยังไง
พี่นี่จะใส่ยังไง
เออ
ตัวที่ถูกเขียนยังไง
ใช้ที่ถูกไม่เป็นละอ๋อเออ
ใช้ที่ถูกไม่เป็น ใช่ไหมคะเหมือนอย่างคำว่าค่ะเนี่ยเดี๋ยวละแล้วนี่เขาเขียนคอสระไม้เอก
เออครับ
ค่ะก็ไม้เอก
จริงๆแยกกัน
ผ่านไม่ได้คือค่ะกับค่ะมันคนละเสียง
เด็กแยกไม่ออกจริงนะคะค่ากับค่า
ใช่ไหมคะแยกแยกไม่ออก
คือเขียนไม่ถูกแล้วว่าจริงๆเขียนยังไง
เขียนไม่ถูกแล้ว มันก็เริ่มอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่ม้วนไม่มาลาย
ตอนนี้มีเคอะเคอะด้วย
ไม่ม้วนไม่มาลายใส่ไม่ถูก นะฮะขนมไส้มะนาวเนี่ยเขียนไส้ไม่ม้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่รู้แล้วว่าตรงไหนไม่ม้วน
ไม่สนใจด้วยบางทีไม่ใช่
ตรงไหนไม่เป็นไร
ไม่ใช้ไม่ม้วนไม่ใช่อะไรเลยไม่เอกเลย
ใยเนี่ยฮะ
เออ
ใยยอมันกาดยอแล้วก็ ตอนหลังก็นึกไม่ออกว่าเอ๊ะแต่พูดจะเขียนคำว่ายายนี่เขียนยังไง
ยายจอมขวัญเนี่ยต้องใช้อะไรฮะยายจอมขวัญจริงๆต้องใช้อะไรอาจารย์
ต้องยอยักษ์ไม่หันอากาศยอยักษ์ไม่ใช่สระอานะ
ใช่ไหมอาจารย์
ถ้าจะเล่นประโยคแบบเสียงใช่ไหมคะ
ถ้าเสียงเนี่ยมันก็เป็น แต่มันไม่ใช่แต่คำนี้มันไม่มีไงฮะ
ใหญ่ มันไม่มีคำว่าใหญ่ใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
อาจารย์เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าผู้ใหญ่คนไหนทำให้เด็ก
ใหญ่นี่ใหญ่นั่น
ไม่มี
จำผิดๆนะคะ
แต่อาจารย์เข้าใจผมผมต้องเข้าพวก
อาจารย์หึ อาจารย์หึแล้วด้วยอ่ะ
ผมต้องเข้าพวกอาจารย์เข้าใจผมใช่ไหมฮะไม่งั้นผมเข้าไปคุยกับเขาไม่ได้
อย่าแก้ตัวนะตัวเทลเดี๋ยวนี้คำว่าเธอสระเอทอทงวอแหวนอะ
หนูพยายาม ใช่ค่ะ
หรือเดี๋ยวก็เธอ
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไรอ่ะ
หรือว่าคำว่าเดี๋ยวสระเอดอเด็กไม้ไม้
อ่านไม่ออกไงคะ
จัตวา
จัตวาแล้วก็วอแหวนเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเออ
อาจารย์อย่างคำบางคำที่อย่างแล็ปท็อปเนี่ยครับ
ค่ะ
ที่กำหนดมาว่าคอมพิวเตอร์วางตัก
ค่ะ
ในทางปฏิบัติจริงๆมัน
ใครก็จะไปพูดเขาล้อเลียนอาจารย์กันทั้งนั้นเลย
โอ้ มันลำบากมากเลยอาจารย์กับการ
เขาล้อเลียนอาจารย์กันทั่วบ้านทั่วเมือง
เรียกแล็ปท็อปว่าคอมพิวเตอร์
ต้อง
คอมพิวเตอร์
วางตัก
เข้าใจนะคะว่าศัพท์บัญญัติคำนี้เนี่ยไม่ได้เพิ่งเกิด
วางตัก
มันเผยแพร่มาคือคณะกรรมการบัญญัติศัพท์ของราชบัณฑิตเนี่ยคิดคำนี้แล้วก็พิมพ์เป็นเล่มออกมาเรียบร้อยตั้งแต่ปี 2533
คอมพิวเตอร์วางตักเนี่ยแหละ
ค่ะ ให้มานานแล้วก็คิดคำให้มานานคือจริงเป็นมันความจำเป็นของเราที่ต้องหาคำภาษาไทยเพื่อจะใช้คำภาษาแทนคำภาษาอังกฤษที่เข้ามาแต่นี่คำไหนฟังดูดีคำไหนใช้ได้สะดวกมันก็ใช้ไป
อืม
อืม
นะคำไหนที่ใช้แล้วมันขัดเขินมัน ไม่สะดวกไม่ชอบใจก็เปลี่ยนไป
ก็ไม่ต้องใช้
อาจจะเปลี่ยนไปคำหนึ่งฮะหรือจะใช้คำ
อืม
ยืมเลยนะฮะอย่างที่เขาใช้คำว่าทับศัพท์ที่จริงก็คือคำยืมมาเลยอย่างคอมพิวเตอร์อย่าง
อืม
อะไรฮะเมาส์อย่างอะไรพวกนี้ก็เป็นยืมมาตรงๆเลยก็ได้
อ่า
มันก็เป็นคำที่รับเข้ามาในภาษาไทย
ครับ
ใช่ไหมคะทีนี้คำนี้เนี่ย ก็ อย่างที่เรียนให้ทราบว่า ถ้าเราจะเรียกนี้ว่าวางคอมพิวเตอร์วางตัก ก็เป็นเครื่องสมมุติว่าเรียกให้เข้าใจกันรู้เรื่องกันก็เหมือนอย่างเรียกโทรศัพท์มือถือ
ค่ะ
ว่ามือถือเนี่ยมันก็ไม่ใช่มือ
อื ม
ทำไมเข้าใจได้ล่ะ
เออ
เออ
ฮะหูฟังก็ไม่ใช่หูอ่ะ
แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่านี่เธอไปวางโต๊ะได้ยังไงมันต้องใช้วางตักนะ
ใช่ใช่ไหม
เขาเรียกว่าคอมพิวเตอร์วางตักหัวเราะกันคืน
มันไม่
ก็มีพี่นะคะคิด
ก็มันไม่ใช่ <laughs> คือต้องบอกว่า
ค่ะ
สื่อมวลชนนะคะใจร้ายกับราชบัณฑิต คือพยายามมองในจุดที่มันไม่ถูกต้องแทนที่จะช่วยกันเผยแพร่ช่วยกันใช้ให้ดีนะเราคำไหนที่เป็นภาษาอังกฤษเราไม่อยากใช้หรือเราไม่พยายามใช้เราพยายามใช้เป็นภาษาไทยไหมเพราะว่าภาษาไทยเราก็สำคัญใช่ไหมคะมันเป็นภาษาของเราภาษาชาติ
ใช่ ใช่ใช่ นี่ ครับ
เราก็ช่วยกันใช้ให้ถูกต้องนะคะคำไหนที่ไม่มีภาษาไทยใช้อยู่ก็บัญญัติขึ้นคิดขึ้น
ครับ
ครับ
ถ้าอันนี้ยังไม่ถูกใจเนี่ยช่วยกันคิดสิคะ
นี่แหละฮะนี่ครับคือหลายเดือนหลังเนี่ยอาจารย์กาญจนาเป็นท่านแรกที่มาในช่วงตอมแมลงวันแล้วพูดตรงไม่ใช่ตรงคอนเซ็ปต์ ตรง
ตรงเรื่อง
เจตนาของรายการช่วงนี้จริงๆคือตอมแมลงวัน
ค่ะ ค่ะ
วิจารณ์สื่อมวลชน
สื่อมวลชนใจร้าย
นะ
ทำไมชี้คนเดียวล่ะ
ต้องช่วยกันเผยแพร่แต่ว่าที่ผ่านมาพออาจารย์ตั้งข้อสังเกตอะไรนะมาแซวอาจารย์
ช่วยกันคิดค่ะ ค่ะก็
กลับมาแซวอาจารย์กันผมสังเกตหลายทีแล้ว
แสดงว่า
พูดเหมือนอยู่ข้างเดียวกับอาจารย์เต็มๆเลยนะ
จริงๆ ผมสังเกตหลายทีแล้วโอ้ย
อาจารย์คะอย่างนี้เรียกประจบไหมคะ
คือควรที่จะช่วยกันเผยแพร่
ไม่เป็นไรค่ะเราต้องเป็นห้าเราต้องช่วยกัน
ต้องช่วยกันฮะ
นะคะเพราะว่าสื่อมวลชนเนี่ย ต้องยอมรับว่าเป็นครูของสังคมเวลานี้
อืม
ในด้านภาษาในด้านความประพฤติในด้านกริยาท่าทางอะไรทุกอย่างเนี่ยถ้าสังคมออกมาดีสวยงามเนี่ยมันก็ช่วยสร้างสรรค์ทำให้เด็กเล็กทำให้ผู้ใหญ่ทำให้คนทั่วไปเนี่ยทำตามในสิ่งที่ดี
อืม ครับ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะถ้าสังคมออกมาไม่ดีเนี่ยสื่อมวลชนออกมาไม่ดีเนี่ยคนก็
ครับ
คนนี้ยังทำเลยเขาก็ทำตาม
ถูกต้อง
อืม
อาจารย์คะพี่กนกเคยพูดประโยคว่าเม้นใน Facebook ผ่านโทรทัศน์ด้วยค่ะ
เหม็น อาจารย์เข้าใจว่าผมต้องเข้าพวก
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
พอแล้วครับอาจารย์เข้าใจแล้วครับพี่
ไม่เป็นไรเข้าใจ
แต่มันไม่ใช่ผมจริงๆมันไม่ใช่ผม
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่ตัวตน
มันไม่ใช่ตัวตน
ไม่เป็นไรค่ะคือภาษาเนี่ยเราเล่นได้เรานะฮะพลิกแพลงอะไรมันอยู่ที่บริบทเราต้องเข้าใจคำว่าบริบทด้วยว่า
ค่ะ อืม
ในสถานการณ์อย่างนี้เราใช้อย่างนี้คือคุณกนกเองเขาก็เข้าใจค่ะว่าเวลาที่เป็นทางการเนี่ยต้องใช้ภาษาเรียบร้อยอย่างไรก็ใช้เป็นใช่ไหมคะ
ถูกต้องเคยไหมได้ยินผมพูดคำว่าเม้นออกอากาศเคยไหม
ใช่ไหมคะ
นี่ไง
โอเคหมดเวลาแล้ว
ค่ะหมดเวลาแล้ว
นะฮะ โอ้โหวันนี้ได้ประโยชน์นะฮะ
ค่ะ
อืม
เป็นวันสำคัญของเราด้วยนะฮะและจาก
ค่ะ
ค่ะ
นี้ไปนะฮะ พูดอย่างน้อยพวกเราสามคนจะต้องช่วยกันนะพูดให้ถูกต้อง
ก็ช่วยกัน ค่ะ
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 ชัดเจนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะฮะ
รับทราบค่ะ
ถ้าไม่ถูกต้องเนี่ยฟ้องอาจารย์กาญจนาเลยและจะเอามาประจานกันออกอากาศ
ได้ ได้เลยค่ะเอ้ยได้เลยค่ะ
นั่นนั่นนั่น
ขอบคุณอาจารย์ครับ
<laughs> รับทราบค่ะ
ขอบคุณอาจารย์
ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณอาจารย์
มากครับ
อาจารย์ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ